สวัสดีครับ เพื่อนนักเทรดที่ติดตามทางช่อง YouTube มองหุ้นกับไข่นุ้ยนะครับสำหรับวันนี้ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกสี่ นะครับ ก็วันนี้ก็ตลาดปิดแดงนะครับ ลบลงมา สิบจุดเจ็ดห้า จุดนะครับ ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสองจุดสามหนึ่ง จุดนะครับ ก็ช่วงเช้าก็ทำท่าว่าจะดูดีจะมีอาการให้ได้ลุ้นอยู่บ้างครับ ตกมาเที่ยงบ่ายนี่เรียบร้อยครับ ลบไป สิบ จุดตามฟอร์ม วันนี้ก็ใครไหวตัวทันก็ไม่บาดเจ็บหรืออาจจะบวกได้ในช่วงเช้านะครับ ส่วนใครที่ลุ้นเกาะติดจนลืมออกตัวไปก่อนนี่ก็อาจจะติดลบอยู่นะครับตอนนี้สำหรับไข่นุ้ยเองก็ช่วงเช้าก็ได้มานิดหน่อยจากการทำการบ้านหุ้นมาเมื่อวานนะครับ ก็กลุ่ม วี ไอ พี วันนี้ก็ได้แนะนำกันไปก็ได้กินได้ค่าขนมกันนะครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับสำหรับหุ้นที่เพื่อนๆสอบถามกันมาแนะนำกันมานะครับ สิบห้า ตัวเหมือนเช่นทุกวันนะครับ เรามาดูกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับ ที ที ซี แอล ที ที ซี แอล นี่ก็หลังจากที่ร่วงมาหนักนะครับ ก็ไซด์เวย์มาตลอดนะครับ นี่ก็ร่วงมาสุดท้ายก็ตอนนี้ก็แกว่งอยู่ในกรอบแคบๆตรงนี้นะครับ ไซด์เวย์อยู่นะครับสำหรับแนวรับของเขาก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ แนวรับ สี่จุดแปดหก วันนี้ก็ลงมาย่ำแนวรับเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ดีดตัวขึ้นมาปิดที่ สี่จุดแปดแปด ขึ้นมาช่องหนึ่งนะครับ ส่วนแนวต้านนะครับ แนวต้านของเขานี่ที่ใกล้ที่สุดนะครับ ตอนนี้คือตรงนี้ครับ ห้าจุดศูนย์ห้า นะครับ แนวต้าน ห้าจุดศูนย์ห้า ก็น่าจะอยู่ในกรอบนี้ไปนะครับ ถ้าหลุด สี่จุดแปดหก ก็อาจจะต้องคัดลอสออกมาสำหรับคนที่มีของนะครับ แต่ถ้าไม่หลุดก็ถือให้เขาเลี้ยงไปในกรอบนี้ไปนะครับ ผ่านขึ้น ห้าจุดศูนย์ห้า ได้ ก็จะมีแนวต้านถัดไปที่แก็บบน ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปแก็บบนที่เรนนี้นะครับ ห้าจุดสามศูนย์ แล้วก็ไปที่ ห้าจุดสี่ห้า แล้วก็แก็บบนนะครับที่บริเวณนี้ครับ ห้าจุดหกห้า ตามลำดับนะครับแต่ถ้าหลุดนะครับ ถ้าหลุดพรุ่งนี้ก็อาจจะต้องคัดลอสออกมานะครับ ยอมเจ็บไปก่อน แล้วก็รอจังหวะให้เขาไปสร้างฐานใหม่ที่แนวรับล่าง แนวรับล่างก็ ที่ใกล้ที่สุดก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับ สี่จุดเจ็ดแปด แต่ถ้าหลุดอีกทีก็มานี่เลยครับ สี่จุดห้าห้า เลย สี่จุดห้าสี่ นะครับ ก็ตรงนี้ก็เอาเป็นว่า สี่จุดแปดหก ลุ้นพรุ่งนี้ให้เอาอยู่แล้วก็เด้งขึ้นไปได้แล้วกันนะครับสำหรับ ที ที ซี แอล นะครับ ตัวต่อไปครับ ไมด้า อ่าไม่ได้เน็ตค่อนข้างช้านิดนึงนะครับวันนี้ อ่าไม่ได้ก็โดนหลังจากลากขึ้นไปก็โดนเทขายมาสองวันติดนะครับ ตอนนี้ก็ยืนอยู่ที่แนวรับที่บริเวณนี้นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง อยู่บนแนวรับพอดีนะครับ ก็จะมีแนวต้านอยู่ที่แก็บบนที่บริเวณนี้ครับ ศูนย์จุดเจ็ดสาม แล้วก็ไฮสูงสุดที่บริเวณ ศูนย์จุดเจ็ดหก นะครับ พรุ่งนี้ถ้าไม่หลุด ศูนย์จุดเจ็ดสาม นะครับ เด้งขึ้นไปได้ แนวต้านแรกที่จะเจอ เอ่อ ขออภัยครับ ถ้าไม่หลุด ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ แนวต้านแรกที่จะเจอก็จะเป็น ศูนย์จุดเจ็ดสาม ถ้าผ่านได้ก็จะไปเจอ ศูนย์จุดเจ็ดหก ถ้าผ่านได้ก็เป็น นิวไฮ นะครับ แต่ถ้าหลุดนะครับ ถ้าหลุด ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ลงมาก็จะมาเจอแนวรับที่บริเวณนี้นะครับ ศูนย์จุดหกห้า เลยครับ ก็ วันนี้ก็ลงมาหลุดแล้วนะครับ แล้วก็ยกตัวขึ้นมาได้ยืนบนแนวรับพอดีครับ ก็ยัง มีแรงซื้อกลับขึ้นมาได้นะครับ ก็รอดูนะครับ พรุ่งนี้ว่าจะสามารถทะลุผ่านขึ้นไปได้หรือไม่นะครับ สำหรับไมด้าครับ ตัวต่อไป เอส วี โอ เอ นี่ก็มีวงรอบการเล่นอยู่เรื่อยๆนะครับ ขึ้นแล้วก็ย่อแล้วก็ขึ้นแล้วก็ย่อลงมา อ่า ตอนนี้ โดนขายลงมาก็ แนวรับนะครับ แนวรับอยู่ที่บริเวณนี้นะครับ อ่า สองจุดศูนย์แปด นะครับ สองจุดศูนย์แปด ตอนนี้ปิดอยู่ที่ สองจุดหนึ่งแปด แนวรับ สองจุดศูนย์แปด ครับ ถ้าผ่านขึ้นไปได้ก็จะมีต้านตรงนี้เป็นแกลบนะครับ ต้านอยู่บริเวณนี้ สองจุดสองสี่ นะครับ สองจุดสองสี่ พรุ่งนี้ ถ้ามีการยกตัวขึ้นมาได้ชนแนวต้าน สองจุดสองสี่ แล้วผ่านได้ นะครับ ผ่านได้จะเจอแนวต้านถัดไปที่บริเวณนี้ครับ สองจุดห้าศูนย์ ครับ ลุ้นไป สองจุดห้าศูนย์ เลยนะครับ แต่ถ้าผ่านไม่ได้แล้วย่อลงมาเจอที่บริเวณ สองจุดศูนย์แปด ถ้าหลุด สองจุดศูนย์แปด นะครับ ถ้าหลุด สองจุดศูนย์แปด ก็ตรงนี้ก็ใกล้ๆเนาะ ใกล้ๆก็อาจจะลงมาลุ้นมานี่เลยครับ หนึ่งจุดแปด ไปเลยครับ ซึ่งก็ควรจะ ซับล้อตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ถ้าเขาหลุดนะครับ ก็รอให้มาสร้างฐานแถวๆ หนึ่งจุดแปดสอง นะครับ ให้มาสร้างฐานแถวๆนี้ ได้รอจังหวะขึ้นใหม่ก็ค่อยกลับเข้ามา ซื้อได้นะครับ แต่ถ้าไม่หลุดผ่าน สองสี่ ได้ก็จะไปเจอ ห้าศูนย์ ลุ้นไปไกลๆเลย อีกเป้าหนึ่งก็ นี่เลยครับ อ่า หกหก นะครับ ก็สำหรับ เอส วี โอ เอ นะครับ ลุ้นได้นะครับ ถ้าผ่านแนวต้านแรกนี้ได้เนี่ยดูดีนะครับ ตัวต่อไปครับ เอส เอ เค สักนะครับ ศักสยาม โอ้โดนเทขายมาวันนี้เละเทะเลย นะครับ ก็มีแรงซื้อฟื้นกลับขึ้นมานะครับ ลงมาทำจุดต่ำสุดที่บริเวณก็มีแรงซื้อฟื้นขึ้นมาปิดที่ สิบจุดเก้าศูนย์ นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเขา แนวรับที่ใกล้ที่สุดก็บริเวณนี้นะครับ แนวรับ หลุด สิบเอ็ด บาทนะครับ วันนี้ทำหลุด สิบเอ็ด บาท แนวรับล่างที่บริเวณนี้นะครับ อ่า ลงมาชนพอดีนะครับ ก็ สิบจุดเจ็ดศูนย์ กับ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ พรุ่งนี้ดูกรอบการแกว่งนะครับ ดูกรอบนี้ ถ้ายกผ่าน สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปได้นะครับ ยกผ่านขึ้นไปได้ อ่า แนวต้านแรกที่จะเจอก็น่าจะบริเวณนี้นะครับ สิบจุดห้าศูนย์ นะครับ สิบจุดห้าศูนย์ แล้วก็เป็น กรอบบนที่ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แต่ถ้าหลุดก็ ต้อง stop loss นะครับ ต้องยอมนะครับ ต้องยอม ถ้าหลุดก็ต้องยอมเลย รอให้เข้าไปสร้างฐานใหม่แล้วค่อยหาจังหวะเข้าเอา แต่ถ้าผ่าน สิบเอ็ด บาทขึ้นไปได้ก็ยังมีลุ้นนะครับ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ หรือว่าจะเป็น สิบสอง บาทถ้าผ่านได้ต่อไปนะครับ สำหรับสักนะครับ ไอ เอส ไอ สามสิบสี่ ก็ใกล้จะถึงแดน oversold แล้วนะครับ ตัวต่อไปถุงมือ เอส ที จี ที นี่ก็ลงกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็มีคนถามไข่นุ้ยกันมานะครับว่า เข้าได้ไหม เข้าได้ไหม ไข่นุ้ยก็บอกไปเลยนะครับว่า ผมไม่เล่นหุ้นที่เป็นขาลงนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่ามันถึงวันเนี้ยมันจะลงต่ออีกหรือเปล่า มันจะลงต่ออีกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเลือกเล่นหุ้นที่หยุดการลงแล้วและเริ่มแสดงแนวโน้มว่าเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ เราถึงจะไปเล่น โอกาสที่จะได้เงินมันจะมีมากกว่าหุ้นที่ลงนะครับ เพราะว่าหลายคนคิดว่าของถูกของถูก อย่างที่บอกครับถูกแล้วยังมีถูกอีกได้นะครับ สำหรับ ถุงมือตอนนี้นะครับ ปิดที่ สี่สิบจุดห้าศูนย์ นะครับ แนวรับก็จะอยู่วันนี้ สี่สิบจุดสองห้า ก็สังเกตดูแท่งเทียนลงมาชนปุ๊บ มีการเด้งกลับขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ แนวต้าน แรกที่จะเจอก็บริเวณนี้นะครับ สี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ถ้าผ่าน สี่สิบเอ็ด บาทได้ก็จะไป ลุ้นไปที่ บริเวณนี้นะครับ สี่สิบสองจุดห้า นะครับ สี่สิบสองจุดห้า แล้วก็อาจจะไปที่แกบบนนี้เลยครับ สี่สิบสามจุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็ไปที่ไฮนี้ครับ สี่สิบห้าจุดสองห้า นะครับ แนวต้านก็ตามนี้นะครับ พรุ่งนี้ สี่สิบจุดสองห้า กับ สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ตรงนี้ครับ ดูว่าเขาจะเลือกไปทางไหน ถ้าเลือกขึ้น ต้านแรกที่จะเจอ สี่สิบสองจุดห้าศูนย์ ถัดไป สี่สิบสามจุดเจ็ดห้า แล้วก็ สี่สิบห้าจุดสองห้า ตามลำดับ แต่ถ้าหลุดนะครับ แต่ถ้าหลุด สี่สิบจุดสองห้า ก็จะลงมาในรับนี้ครับ สามสิบเก้าจุดสองห้า นะครับ ลงมาบาทหนึ่งนะครับ ถ้าหลุดนี้ก็น่าจะไหลแล้วนะครับ ถุงมือนะครับ เอส ที จี ที ศรีตรังโกลฟ นะครับ ตัวต่อไป ไอ อาร์ พี ซี เน็ตค่อนข้างอืดนะครับวันนี้รอนิดนึง ไอ อาร์ พี ซี นะครับ ก็วันก่อนก็รู้สึกจะมีคนถามมาเหมือนกัน หลังจากลงมาตอนนี้ก็เริ่ม sideway นะครับ sideway ยกย่อ กรอบแนวรับก็บริเวณนี้นะครับ สี่บาทนะครับ ไม่หลุด สี่บาท วันนี้ก็ยืนบน สี่บาทอยู่ มีหลุดมาแวบหนึ่งแล้วก็ยกขึ้นไปได้นะครับ แนวต้าน แนวต้านก็น่าจะ บริเวณนี้นะครับ สี่บาทสิบนะครับ สี่บาทสิบ นะครับ สี่บาท สี่บาทสิบ นะครับ ถ้าขึ้นมาได้และยึกยักผ่านขึ้นไปได้นะครับ ต้านแรกที่จะเจอก็ สี่จุดหนึ่งแปด แล้วก็ มานี่ครับ สี่จุดสองสี่ หลังจากนั้นก็เป็น นิวไฮ ไปเลยนะครับ แต่ถ้าหลุดนะครับ แต่ถ้าหลุด ถ้าหลุดแนวรับแรกที่จะเจอก็บริเวณนี้ สามจุดเก้าสี่ แต่ถ้าหลุดอีกทีก็นี่เลยครับ สามจุดเจ็ดหก เลยนะครับ กรอบการเล่น ตอนนี้แนวโน้มเขาเหมือนจะเป็นไซด์เวย์นะครับ ย่อเด้งย่อ แต่พรุ่งนี้ถ้าไม่หลุด สี่บาทก็น่าจะเด้งขึ้นอีกนะครับ สำหรับ ไอ อาร์ พี ซี นะครับ คนที่ยังไม่มีของก็รอจังหวะให้เขา เบรก อย่างน้อยๆก็ต้องผ่าน สี่จุดศูนย์สี่ ตรงนี้ขึ้นให้ได้สักนิดนึงนะครับ ในเชิง การ break out ตรงนี้ break out ย่อยๆนะครับ ก็มองบวก volume ซื้อให้ดูแล้ว หนาตาหน่อยก็อาจจะหาจังหวะเข้าเข้าเก็บของได้ แล้วก็ลุ้นไปที่ ต้านถัดไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่ไข่นุ้ยตีไว้ให้นะครับ ไอ อาร์ พี ซี ตัวต่อไป เอ็กซ์ พี จี X-Spring ก็มีการลงมาสร้างฐานแล้วก็ขึ้นแล้วก็ย่ำฐานหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้ยกขึ้นมา ก็ แนวรับบริเวณนี้ เจ็ดจุดเก้าศูนย์ วันนี้ปิดที่ แปดจุดสี่ห้า แนวต้านที่บริเวณนี้ครับ แปดจุดแปดศูนย์ นะครับ ก็ กรอบอ่าเดี๋ยวขออภัยครับมันมีแกลบตรงนี้อยู่หน่อยนึงนะครับ อ่าใช้แกลบนี้แล้วกัน แปดจุดสามศูนย์ กับ แปดจุดแปดศูนย์ นะครับกรอบการเล่นสำหรับ เอ็กซ์ พี จี นะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้าขึ้นมาได้ชน แปดจุดแปดศูนย์ แล้วผ่านได้ ก็จะเจอแนวต้านแรกที่บริเวณนี้ครับแกลบบน เก้าจุดเจ็ดห้า นะครับบาทหนึ่งเลยนะครับ ก็น่าลุ้นนะครับน่าลุ้นครับสำหรับ เอ็กซ์ พี จี นะครับ เราดูวอลลุ่มนิดนึงนะครับตรงนี้ขึ้นมาสูงสุดเป็น overbought แล้วก็ทิ้งดิ่งลงมา ถ้าดูเทรนในภาพใหญ่เนี่ยเห็นได้ว่าเป็นเทรนที่ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับขึ้นมาจากต่ำบาทนะครับเนี่ยโอ้โห ยกขึ้นมาจนเป็นสิบเอ็ดบาทเกือบสิบสองบาทเนี่ย ย่อลงมาใช้ได้นะครับเนี่ยทำราคาได้ดีเลย ใครเก็บมาตั้งแต่แถวนี้นะรวยตายสิบเด้ง โอเคนะครับ เอ็กซ์ พี จี แต่ถ้าหลุดนะครับถ้าหลุดก็ลุ้นมาแนวรับนี้เลยครับ หกบาทเจ็ดบาทเลยนะครับถ้าหลุดก็ลงมานี่เลยนะครับโอเค เอ็กซ์ พี จี ตัวต่อไป อาร์ บี เอฟ อาร์ บี เอฟ วันนี้หลุดโลก่อนหน้านะครับ ก็แนวรับถัดไปที่จะเจอก็จะบริเวณนี้นะครับแนวรับ สิบเจ็ดบาทนะครับดูสิบเจ็ดบาทไว้ พรุ่งนี้ถ้าลงมาแล้วย่ำย่ำสิบเจ็ดบาทแล้วเด้งขึ้นไป สมมุติว่าเด้งได้นะครับเด้งได้ก็จะมีแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณนี้นะครับ สิบแปดจุดสองศูนย์ ต้านถัดไปที่ สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็เป็นไฮสูงสุดที่ ยี่สิบจุดหกศูนย์ นะครับ แต่ถ้าหลุดนะครับถ้าหลุดจะมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณนี้ครับ สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ ถ้าหลุดอีกก็ปล่อยแล้วครับ รอมาสร้างฐานรอดูตรงนี้นะครับว่าเอาอยู่ไหมถ้าหลุด สิบสี่จุดแปดศูนย์ นะครับ ลำดับนะครับสำหรับ อาร์ บี เอฟ ตอนนี้ก็ขายมันสองวันทิ้งแก็บด้วยนะครับตรงเนี้ยโอ้โห ก็รอดูนะครับว่าจะไปในทิศทางไหนครับ อาร์ บี เอฟ ต่อไป มิล มิลคอนสตีล ฟึบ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  ก็ยังยังดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับยังเป็น เป็นขาลง sideway อยู่ อ่าตรงนี้นะครับแนวรับที่ใกล้ที่สุดก็นี่เลยครับ หนึ่งจุดสามห้า นะครับวันนี้ก็เป็น doji นะครับ doji doji เปิดปิดล่างนะครับ ก็ลุ้นนะครับลุ้นเอาเป็นพรุ่งนี้ลุ้นให้ผ่านหัว doji นี่แล้วกันครับ หนึ่งจุดสี่ห้า ครับ วันนี้ปิด หนึ่งจุดสามเก้า เก้า หนึ่งจุดสามห้า หนึ่งจุดสี่ห้า ครับ เอากรอบนี้นะครับ ดูว่าเขาเลือกทางไปทางไหนนะครับ ถ้าเลือกขึ้นนะครับ ถ้าเลือกขึ้นก็จะมีแนวต้านถัดไปที่นี่ครับ หนึ่งจุดหกศูนย์ หนึ่งจุดห้าเก้า นะครับ หนึ่งจุดห้าเก้า เลย อ่า แล้วก็ไปที่ต้านสูงสุดนี้ครับ อ่า หนึ่งจุดหกแปด นะครับ แต่ถ้าหลุดนะครับ ถ้าหลุด หนึ่งจุดสามห้า นะครับ ถ้าหลุดก็จะเจอนี่เลยครับ หนึ่งจุดหนึ่งแปด เลยนะครับ รูดนะครับ รูด ถ้าหลุดก็น่าจะมีโอกาสรูดเลย ได้รูดนะครับ มิว ตัวต่อไป เค ว หนึ่ง โอ้ หุ้นใหม่ Kingsman ดูเป็น หกสิบ นาทีแล้วกันนะครับ กราฟมันยังน้อย ก็ย่อเด้งย่อหลุดโล ตอนนี้ก็พยายามที่จะสะสมอยู่เป็นโดจินะครับ เป็นโดจิแนวต้านที่ใกล้ที่สุดก็ตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดหกหก ส่วนแนวรับก็ตูดโดจินี่แหละครับ ห้ามหลุดแล้วกันนะครับ หกสอง ศูนย์จุดหกสอง ศูนย์จุดหกหก นะครับ กรอบพรุ่งนี้ดูว่าเขาเลือกทางไหนนะครับ ถ้าเลือกขึ้นนะครับ ก็จะมีแกลบตรงนี้เป็นต้านแรกนะครับ หกเก้า แล้วก็ไปไฮบนเลยครับ เจ็ดสาม แต่ถ้าเลือกลงนะครับ ถ้าเลือกลงก็ในรับแรกก็นี่เลยครับ ห้าแปด นะครับ ถ้าหลุดอีกก็ปล่อยครับ ตอนนี้ก็อยู่เกือบเกือบเกือบจะ oversold นะครับ ก็รอดูสะสมดูครับ แต่เน้นย้ำว่าอันนี้ time frame หกสิบ นะครับ อาจจะเล่นสั้นนิดนึงนะครับ time frame หกสิบ นะ เค ว หนึ่ง นะครับ ตัวต่อไป เส้น เส้นปรับ time frame นิดนึง day อ่าปึ๊บ มาจากต่ำบาทเหมือนกันนะครับเนี่ย ขึ้นมาจนสองบาทกว่า โอเค ดูดี ก็ย่อแล้วก็พยายามเด้งขึ้นนะครับ ก็แนวรับก็เอาจุดนี้เลยนะครับ แนวรับนะครับ หนึ่งจุดเก้าหก ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าแปด นะครับ ส่วนแนวต้าน ต้านแรกก็จะเป็นตรงนี้เป็นแกลบเห็นไหมครับ อ่า สองจุดศูนย์สอง หนึ่งจุดเก้าหก สองจุดศูนย์สอง นะครับ ถ้าผ่านขึ้นไปได้ก็ข้างบนนี้เลยครับ สองจุดหนึ่งสี่ แล้วก็ไฮสูงสุดที่ สองจุดสองสี่ แต่ถ้าหลุดนะครับแต่ถ้าหลุดก็จะ นี่ครับ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะครับ ก็ค่อนข้างห่างนะครับอาจจะหาจุดที่เรารับได้ก็ stop loss ไปนะครับสำหรับคนที่ ถืออยู่นะครับเดี๋ยวปล่อยจนลึก ก็เออเห็นแนวต้านอยู่ตรงนี้เอ้ยเห็นแนวรับอยู่ตรงนี้ ปล่อยจนลึกเลยสุดท้ายมัน เจ็บลึกไม่กล้าขายนะครับ ก็วางในจุดที่ตัวเองรับไหวนะครับตรงนี้ต้องต้องประมาณดูดูตัวเราด้วยนะครับ โอเค เซ็นนะครับกรอบนี้นะครับผม ต่อไป อามานะ อามานะ อืม เมื่อวานดูดีวันนี้โดนขายเลย อามานะ แนวรับที่บริเวณนี้ครับ ห้าจุดเจ็ดศูนย์ แนวต้านที่กรอบบน หกจุดหนึ่งศูนย์ นะครับก็ดูพรุ่งนี้นะครับกรอบนี้ครับ หกจุดหนึ่งศูนย์ ห้าจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ถ้าหลุดนะครับก็จะมีแนวรับที่ใกล้ที่สุดบริเวณนี้ ห้าจุดหกศูนย์ แต่ใครไม่มองว่าใกล้ไปอ่ะดึงมารับล่างเลยดีกว่านะครับ ห้าจุดสี่ห้า เลยนะครับอ่ารับนี้ ห้าจุดสี่ห้า แต่ถ้าผ่านขึ้นไปข้างบนและทะลุผ่าน หกจุดหนึ่งศูนย์ ได้นะครับผ่าน หกจุดหนึ่งศูนย์ ได้ก็ไปที่ หกจุดสามห้า หกจุดห้าห้า แล้วก็ไปสูงสุดที่ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ นะครับตามลำดับนะครับกรอบพรุ่งนี้ ห้าจุดเจ็ดศูนย์ หกจุดหนึ่งศูนย์ นะครับกรอบการเล่น อามานะอยู่ว่าจะเลือกทางไหนนะครับ ต่อไป เซเว่น Up อืม เซเว่น Up ก็มาจากต่ำบาทนะครับตอนนี้บาทหกสิบห้า เซเว่น Up ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ เจ็ดสิบสี่ กว่ามัน overbought อยู่นะครับใครที่มีของแล้วก็ดูจังหวะนะครับดูจังหวะแนวต้านจะอยู่ที่บริเวณนี้นะครับมีบริเวณนี้ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ นะครับส่วนแนวรับก็ที่ตูดนี้ครับ หนึ่งจุดหกสอง นะครับก็ดูกรอบนี้นะครับสำหรับคนที่มีของอยู่ก็ ถ้าผ่านแนวต้านขึ้นไปได้ก็ล็อกกำไรไปทีละเป้าทีละเป้าล็อกขึ้นไป แล้วก็ถ้าดูอาการไม่ดีโดนเทขายลงมาก็ชิ่ง ขาย take profit ออกมาก่อนนะครับส่วนคนที่ยังไม่มีของก็แนะนำว่าให้รอนะครับให้รอให้เขาย่อลงมานะครับเพราะ overbought ไปแล้วนะครับตอนนี้ นะครับ อาร์ เอส ไอ เตือนแล้วนะครับเข้าไปเนี่ยไปไล่ราคามีโอกาสเสี่ยงที่จะโดนเทขายแล้วราคาย่อสุดท้ายติดดอยได้นะครับก็ให้รอดีกว่านะครับสำหรับ เซเว่น Up นะครับ ตัวต่อไป ธานีราชธานีลิสซิ่ง ราชธานีวันนี้ก็โดนขายลงมาเหมือนกันนะครับ เมื่อวานนี้ ขึ้นไป overbought นิดๆแต่ว่าวันนี้ดึงขึ้นไปนี่เลยครับ สี่จุดหกหก นะครับแล้วก็เทขายมาปิดอยู่ที่ สี่จุดห้าศูนย์ นะครับวันนี้ ก็กรอบการเล่นนะครับก็คงต้องเอา high ห้าหกนี้กับ low ที่ สี่สิบ ตรงนี้เป็นกรอบนะครับเป็นกรอบ ถ้าลงแล้วหลุดก็จะมีแนวรับแรกที่บริเวณนี้ สี่จุดสามสี่ แล้วก็เป็นนี่เลยครับ สี่จุดสองสี่ นะครับแต่ถ้าย่อแล้ว สี่จุดสี่ศูนย์ เอาอยู่ยึกยักยึกยักยกตัวขึ้นไปได้ก็จะต้านที่จะเจอต้านแรกก็จะเป็นนี่ครับ สี่จุดห้าหก นะครับ แล้วก็ต้านถัดไปก็เป็นไฮเดิม สี่จุดหกแปด แล้วก็อาจจะเป็น นิวไฮต่อไปก็แล้วแต่กำลังที่เขาจะไปได้นะครับสำหรับราชธานีลิสซิ่งนะครับ ตัวต่อไป ดี แท็ก นะครับ ดี แท็ก ดี แท็ก ตอนนี้ก็ โดนขายมาสองวัน อันนี้เป็นโดจิแล้วก็หลุดนะครับ ตรงนี้ดูมองว่าแนวรับแรกนะครับจะอยู่ที่บริเวณนี้ สามสิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง นะครับ ส่วนแนวต้านนะครับแนวต้าน ก็คงต้องให้ที่ปลายนี้เลยนะครับสามสิบสามเลย ดูนะครับว่าเขาลงมา สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ตรงเนี้ยย่ำย่ำย่ำเอาอยู่ไหมถ้าย่ำย่ำแล้วยกขึ้นไปได้เนี่ยแนวต้านแรกที่จะเจอคือ สามสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็ต้านถัดไปก็ เป็นสาม เอาเป็นบนสุดเลยครับสามสิบสี่นะครับสามสิบสี่นะครับลุ้นไปนู่นเลย นะครับ แต่ถ้าหลุดนะครับหลุด สามสิบสามจุดห้าศูนย์ แนวรับถัดไปก็ลงมานี่เลยครับ สามสิบจุดเจ็ดห้า เลยครับผม สำหรับ ดี แท็ก นะครับก็โดนขายก็ดู สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าจะ ถ้ามีการย่อลงมาแล้วจะเอาอยู่ไหมนะครับแนวรับบริเวณนี้นะครับสำหรับ ดี แท็ก นะครับ ตัวต่อไป อันนี้มีสอบถามเพิ่มเติมเข้ามานะครับ จาก inbox นะครับ inbox ของ Facebook Fanpage ไข่นุ้ยเดย์เทรดนะครับ สร้างรายได้วันละพันก็มีตัว ดี ซี ซี นะครับสอบถามเข้ามา วันนี้ก็ไข่นุ้ยก็แนะนำให้กลุ่ม วี ไอ พี เก็บไปเหมือนกันนะครับตอนช่วงท้ายตลาดนะครับห่อไว้ พรุ่งนี้ก็มาลุ้นกันนะครับ ดี ซี ซี ของกลุ่ม วี ไอ พี ก็ทุกเย็นนะครับก็จะมีหุ้นน่าสนใจไว้ห่อใส่ปิ่นโตกันทุกวันนะครับ วันรุ่งขึ้นก็มาแกะปิ่นโตกินกันนะฮะ อ่า ดี ซี ซี ตอนนี้ กรอบเล็กๆจะมีต้านอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับ สามจุดศูนย์หก ซึ่งก็ปิดที่ราคา สามจุดศูนย์หก พอดีนะครับ แล้วก็ต้านถัดไปนะครับ ก็มานี่ครับ สามจุดหนึ่งหก แล้วก็เป็น สามจุดสองสี่ นะครับ กรอบล่างนะครับ กรอบล่าง ก็เอาสูตรโลจินี้ สามบาทนะครับ สามบาทกับ สามจุดศูนย์หก นะครับ ก็ดูพรุ่งนี้นะครับ ถ้าเข้าผ่านได้ก็ลุ้นเป้าถัดไปที่ หนึ่งหก แล้วก็ สองสี่ ตามลำดับนะครับผม แต่ถ้าหลุดนะครับ ถ้าหลุด สามจุดศูนย์ศูนย์ ก็ ลงมานี่ครับ ลุ้นมาสร้างฐานที่ สองจุดเก้าศูนย์ เป็นอันดับต่อไปนะครับ ในรอบถัดไป ก็คนที่มีของอยู่แล้วก็ลุ้นตามนี้ครับ ใครที่ไม่มีของก็รอดูถ้าเบรกผ่าน สามจุดศูนย์หก ขึ้นไปได้พรุ่งนี้ก็ค่อยหาจังหวะเข้าซื้อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ดี ซี ซี นะครับ ตัวถัดไปตัวสุดท้ายนะครับ พระรามเก้านะครับ พี อาร์ เก้า รอเน็ตนิดนึงครับ อ่ามาแล้ว พี อาร์ เก้า ก็ปิดเป็นแท่งโดจินะครับ ก็เอาตัวเขานี่แหละเป็นกรอบการเล่นเลยพวกนี้นะครับ สิบจุดหนึ่งศูนย์ เก้าจุดเก้าห้า เอากรอบนี้ครับ วันนี้ปิดที่ สิบ บาท สิบจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าผ่านได้นะครับ ผ่านขึ้นไปได้เป้าแรก แนวต้านแรก สิบจุดสามศูนย์ สิบจุดหกศูนย์ แล้วก็เป็น สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เลยนะครับ แต่ถ้าหลุดนะครับ ถ้าหลุดก็จะเจอแนวรับที่ลงมานี่เลยครับ อ่ามันมีรับเก่าอยู่ตรงนี้จุดหนึ่ง เก้าจุดแปดศูนย์ แล้วก็เป็นนี่ครับ เก้าจุดหกห้า เลยครับ แต่พรุ่งนี้กรอบแรกที่จะเอามาลุ้นกันก็คือ สิบจุดหนึ่งศูนย์ กับ เก้าจุดเก้าห้า นี้นะครับ ก็ลุ้นว่าถ้าเขาเลือกทางขึ้น ต้านแรกที่จะเจอก็ สิบจุดสามศูนย์ แล้วก็เป็น สิบจุดหกศูนย์ สิบจุด อ่ะ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับหุ้นที่เพื่อนๆแนะนำกันเข้ามา สิบห้า ตัว สิบเจ็ด ตัวนะครับ สิบเจ็ด ตัว มีเพิ่มมาอีก สอง ตัวจาก Inbox แฟนเพจนะครับ ก็คิดว่าคงจะเป็น ประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เป็นข้อมูลเบื้องต้นในการที่จะประกอบการตัดสินใจนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลทางกราฟเทคนิคเฉยๆนะครับ เพื่อนๆก็ต้องไปหาข้อมูล เพิ่มเติมกันด้วยนะครับ ทั้งในเรื่องของ ข่าวจากบริษัทการดำเนินกิจการหรือว่าพื้นฐานของบริษัทต่างๆที่เพื่อนๆแนะนำเหล่านี้นะครับ เพื่อเป็นเป็นข้อมูลประกอบในการตัดสินใจในการเข้า ซื้อหรือเข้า ถือครองหุ้นตามรายการเหล่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับก็ไข่นุ้ยก็จะมีหุ้นการบ้านมาให้ได้เล่นกันทุกวันนะครับก็รอลุ้นกันว่าพรุ่งนี้จะมีหุ้นตัวไหนสแกนติด มาให้ได้เล่นกันก็อาจจะมีในนี้ติดสแกนมาด้วยซึ่งเดี๋ยวไข่นุ้ยจะทำ การบ้านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้ก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับก็ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันไปให้เพื่อนคนอื่นๆได้รับชมกันด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามช่อง YouTube มองหุ้นกับไข่นุ้ยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปที่จะมีหุ้นที่เพื่อนๆแนะนำหุ้นที่น่าสนใจมาให้ได้รับชมเป็นข้อมูลประกอบการเล่นในวันถัดๆไปเช่นนี้ เรื่อยๆนะครับ ก็คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านและขอให้พรุ่งนี้และวันต่อๆไปก็โชคดีพอร์ตเขียวทุกท่านนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ